เขยบ้านนอกไทดงน้อยครับ มาติดตามอีกผลงานหนึ่งครับ มันไร่มันสำปะหลัง เบิ่งนะ ข้างล่างน้ำมัน เอ้ย ดิน ตรงนี้ที่มันบ่ได้ราบเนาะ ที่มันเป็นเนิน น้ำก็สิไหลจากข้างบนพู้นลงมาข้างล่าง นี่ จ้างคนมาเสียหญ้า มาดายหญ้า น้ำก็สิเซาะลงมาพี้ ไหลลงมาพี้ ทราย ที่ดินทรายครับ ทราย เป็นทราย น้ำก็สิไหลลาดพุ้นละ จากเทิงพุ้นละลงมา ไหลจากเทิงพุ้นละ ไหลลาดลงมา ครับ พื้นที่หม่องนี้ 10 ไร่ครับ มันก็เป็น มันขึ้นบ่เสมอเนาะ หม่องช่วงพู้นก็สิงาม มันช่วงลงมาข้างล่างนี่บ่ค่อยงามปานใด ตรงนี้ต้องเร่ง ต้องเร่งให้ฮอร์โมน เร่งรากครับ เร่งราก เร่งให้ฮอร์โมนเนาะ เนาะ ครับ ตัวนี้เพิ่นบ่งามปานใด สองเทื่อแล้ว สองครั้งแล้ว จ้างคนมาดายหญ้า จ้างคนมาเสียหญ้า ก็เสียหญ้าเนาะ ดายหญ้านั่นแหละ ครับ สองครั้งแล้ว ลงทุนทั้งนั้นแหละครับ ทุกอย่างลงทุนหมด ลงทุน ลงทุน สิได้ส่ำใดครับ ถ้ามีราคาแบบช่วงมันขึ้น 3 บาทกว่าๆ ก็สิ ช่วงนั้นเฮาสิได้ถอนบ่ก็บ่ฮู้ ช่วงมีราคานะ มันสิได้ถอนช่วงราคามันลงครับ แต่โรงแป้งโรงมันนี่ก็กดราคาเด้ เฮาก็บ่ฮู้นำเขา เขาอ่านค่าแบบใด เขาเอามันไปตรวจค่านะ บางทีเฮาก็บ่ฮู้นำเขาว่า เฮาบ่มีเครื่องวัด เขาสิว่าจั่งใดก็ได้จั่งซี้นะ เขาสิว่าค่าเท่าใดก็ได้จั่งซี้ ค่าแป้ง ค่าอันนั้นเขา ค่าอ่านค่าจั่งใดบุเขา ถ้าคนมันบ่ซื่อเนาะ ต้องการกดราคาเฮาเนาะ แต่ว่าค่าแป้งบ่ได้จั่งซี้ กดราคาเฮาก็ได้อีกราคาหนึ่งจั่งซี้นะ ส่วนมากสิว่าร้อยทั้งร้อยนะครับ สิว่าค่าแป้งบ่ถึงจั่งซี้ กดราคาเฮาอีกทีหนึ่งจั่งซี้นะ เป็นจั่งซั้น พ่อค้าคนกลางนะ ชอบเอาเปรียบ เป็นมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยเด้ คนไทยนี่เป็นหัวขี้โกงอีหลีเด้ ชอบเอาเปรียบ พวกพ่อค้าคนกลางชอบเอาเปรียบ แต่เฮาก็ต้องพึ่งพาอาศัยเขา เขามีทุนเนาะ เนี่ย จ่มให้ฟังครับ โอ้ย สิว่าจั่งใด ก็ต้องจำยอมครับ สภาวะจำยอม เฮาได้ปลูกแล้ว ถ้าถึงเวลาเฮาก็ได้ขาย ก็ขอให้ได้ทุนคืนนะครับ ได้กำไรนิดหน่อย พอได้ใช้หนี้ใช้สิน ก็โอเคแล้ว บ่ถึงว่ากำไรแบบเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนคือเขาดอก เอาแค่พอได้อยู่ได้กิน ให้ลูกให้เต้าได้กิน แค่ก็พอละ มันบ่เลิศหรูดอก เอาแต่ว่าบ่เจ็บบ่จน พอได้อยู่ได้กิน มีหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อันนี้ก็โอเคแล้ว คิดหลายก็ไมเกรนขึ้น <laughs> ครับ เข้ามาแล้วพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ เนี่ย สวนมัน สวนมัน มันก็เฮ็ด กบก็เลี้ยงครับ อันไหนพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด มีพื้นที่เฮ็ดก็เฮ็ด ข้างล่างนี่บ่ค่อยงาม นี่มีอยู่โซนๆ นี่ ป่าโซนป่าสักนี่บ่ค่อยงาม โซนทางสวนยางทางพุ้นก็สิงามอยู่ ก็คาดว่าคงสิเหลืออยู่ดอกมั้ง นี่ลงทุนไป 50,000 เลยเด้นี่ คาดว่านี่ 50,000 แล้วนี่ ตั้งเป้าไว้ประมาณนี้แหละ ตั้งประมาณไว้ ประมาณการไว้ประมาณ 50,000 ตั้งงบ อาจสิหลายกว่าหั้น อาจสิบวกลบ ครับ นี่ก็คนงาน อย่างน้อยสามสี่คนน่ะ ดายหญ้าเสียหญ้าจั่งซี้แหละ เพิ่นก็มาเฮ็ด เฮ็ดรายวันนะครับ เหมาก็บ่ไหว นี่ปลูกก็จ้างเขาเด้นี่ ปลูกก็จ้าง ปลูกก็จ้าง ใส่ปุ๋ยก็จ้าง แล้วฉีดฮอร์โมนก็ต้องฉีดเองแล้วมั้ง ฉีดฮอร์โมนฉีดเอง ต้องให้ฮอร์โมนเด้อครับพี่น้องเนี่ย บ่ให้บ่ได้ นี่บ่ให้บ่ได้ ต้องให้ฮอร์โมน ต้องเร่งฮอร์โมนละ เริ่มเร่งฮอร์โมนละ ดาหญ้า เพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้ก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นพาเฮ็ด ไทบ้านเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดทั้งแบบนี้แล้วก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ นำเพิ่นนี่ล่ะครับ นี่ พามาเบิ่ง ตายก็ตาย ปลวกกิน ปลวกกินนะ พอเบิ่งอยู่ทางนี้ก็พองามอยู่ ครับ สั้นๆ จังเลยครับ ขอบคุณกับการติดตามนะครับ เป็นกำลังใจ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำเขื่อน มันเริ่มขึ้นแล้วเปลี่ยนสีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ติดตามผลผลิต ติดตามสวนมัน เพราะว่าเฮาให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ รองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็ไถ แล้วก็ปลูก จ้างปุ๋ยขี้ไก่ก็ซื้อ พันธุ์มันนี่ก็ซื้อ จ้างคนปลูก จ้างคนมาดาหญ้า มาเสียหญ้า จ้างคนใส่ปุ๋ย แล้วก็ต้องจ้างรถมาถอนอีกนะครับเนี่ย จ้างรถมาถอนอีก แล้วนั่นก็ต้องจ้างคนมาถอนมากู้อีก โอ้ย จักสิได้ส่ำใดหรอกเนาะ 10 ไร่นี่ ถ้าได้ 3 บาทกว่าๆ สิโอเคอยู่ ย่านแต่มันได้บาทกว่าๆ ได้บาทกว่านี่ก็เรียบร้อยเลยครับ ก็เป็นโรคก็เป็นได้ครับ ใบหยิก แต่ว่าเป็นบ่หลายดอก มันบ่ได้ระบาด เป็นบ่หลาย อันนี้พันธุ์มันเอาไว้ปีที่แล้ว มันแห้งก็เลยใส่บ่ได้ เดี๋ยวปีหน้าก็ต้องไถถิ่ม มันแห้ง ปลูกบ่ได้ มันแห้ง พันธุ์ปลูกมันแห้ง ปลูกบ่ได้แล้ว มันแห้ง ปลวกกิน อิหยังกินมั่งครับ